ฝนตกค่ะทุกคนตกรินทั้งวันเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ พ้อกันอีกแล้วนะคะกับข่อยมาดามบ้านนอก Life in Sweden ค่ะ มื้อนี้ฝนตกรินเบิดมื้อเลยค่ะทุกคน ข่อยเลิกงานมาแล้วข่อยก็กินข้าวกับ อ่อมไข่ไก่แต่เมื่อวานนี่ล่ะค่ะ แล้วก็นอน <laughs> นอนตั้ง2 ชั่วโมงนะคะมื้อนี้ตื่นมาก็เลย มากินขนมนะคะแล้วก็น้ำชาเขียวนะคะ ชงชาเขียวฮ้อนๆนะคะทุกคนค่ะมื้อนี้มากินขนมก่อนนะคะเราจึงค่อยคุยกันนะคะ อันนี้ก็ เป็น ขนม เค้ก หน้า แครอทนะคะทุกคน แครอทผสมมะพร้าวนะคะ แซ่บๆ ข้างในก็จะเป็น เค้กช็อกโกแลตนะคะ บ่แม่นช็อกโกแลตหรอกค่ะทุกคน หวานคัก ค่ะวันนี้เราก็มาคุยกันทักทายกันคือเก่านะคะทุกคนแล้วก็จิบชาเป็นน้ำนะคะ ค่ะเมื่อนี้ข่อยก็จะมาอัปเดตเรื่อง การทำร้านค้าร้านเสริมสวยแล้วก็ ร้านโทรศัพท์อยู่ทางเมืองไทยให้ทุกคนฟังนะคะเพราะว่ามี FC ท่านหนึ่งนะคะที่ส่งข้อความมาถามข่อยว่าพี่นานาร้านค้าน่ะเฮ็ดไปถึงไหนแล้วใกล้สิแล้วหรือยังคือบ่เอามาอัปเดตแน่ว่าซั่นค่ะทุกคน มื้อนี้ข่อยก็เลยจะมาอัปเดตให้ทุกคนฟังนะคะ ร้านค้าที่ข่อยทำน่ะตอนนี้ก็ ฉาบกำลังฉาบอยู่นะคะทุกคน ข่อยก็เฮ็ดค่อยเป็นค่อยไปนะคะบ่ได้รีบร้อนก็เพราะว่าเงินน่ะยังบ่หลายนะคะข่อยก็จะเอาเงินน่ะเดือนแล้วก็เงินน่ะจาก YouTube นี่แหละค่ะมา รวมกันแล้วก็ เอาส่งไปให้น้องชายเป็นคนจัดการซื้ออุปกรณ์แล้วก็ ลูกชายข่อยกับเพื่อนนะคะมาซอยเฮ็ดนะคะก็จ่ายค่าแรงนะคะทุกคน ตอนนี้นะน้องชายข่อยก็เปิดโรงเรียนแล้วก็เลยแค่มาดูมาเช็คงานวันเสาร์วันอาทิตย์นะคะวันธรรมดาก็ปล่อยให้ลูกชายข่อยกับ ช่างที่เป็นหมู่ล่ะค่ะหมู่ที่เป็นช่างนะคะเฮ็ดซอยกันนะคะทุกคน ค่ะตอนนี้ก็ เบิดไปประมาณ120,000 130,000นี่แหละค่ะทุกคนข่อยก็บ่เร่งรีบนะคะค่อยเฮ็ดค่อยทำไปแล้วยามใดก็แล้วยามนั้นนะคะ จังเดือนนี้นะข่อยก็ได้โอนเงิน เมื่อวานนี้นะคะวันที่23แต่ว่าเงินเดือนข่อยออกวันที่25นะคะแล้วมื้อนี้ก็เงิน YouTube ออกนะคะทุกคน เงินเดือนกับเงิน YouTube นะ รวมกันแล้วก็อยู่ประมาณ 26,000 27,000นี่แหละค่ะเพราะว่าช่วงนี้นะ รายได้ YouTube นะบ่ค่อย ได้หลายแต่ว่าก็ได้นะคะก็ขอขอบคุณ FC ทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมแล้วก็มาติดตามให้กำลังใจเฮ็ดให้มาดามบ้านนอกนะได้ มีรายได้ในการสร้างฝันนะคะทุกคนการทำร้านค้านี่นะถือว่าเป็นฝันของข่อยเลยล่ะค่ะเพราะว่าข่อยนะตั้งใจที่จะ เฮ็ดให้ลูกชายข่อย ลูกสะใภ้ลูกชายแล้วก็หลานข่อยสองคนนะคะเอาไว้ทำมาหากินเอาไว้ถ้า ค้าขายเพราะว่าบ้านน่ะติดโรงเรียนนะคะอยู่ใกล้วัดก็ถ้ามีร้านค้าแล้วก็ขายของเล็กๆน้อยๆนะคะทุกคนพอได้ทำมาหากินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องนะคะ เดือนนี้ก็ส่งเงินไปก็ หลายเติบอยู่นะคะทุกคนเพราะว่าก็เป็นค่าใช้จ่ายอย่างอื่นนำนะคะแต่ค่าเฮ็ด งบตีฝ้านะคะเดือนนี้ก็คือ ตีฝ้าก็งบไปก็หมื่นกว่านี่แหละค่ะ เหลือนั่นก็จะเป็นค่าสร้างนะคะทุกคนแล้วก็อีกเดือนต่อไปก็จะทาสีนะคะแต่ว่าทาสีคงจะบ่แพงทาสีแล้วก็ปูกระเบื้องนะคะ พอปูกระเบื้องเสร็จแล้วก็ ติดกระจกนะคะทุกคนเพราะว่าร้านค้าข่อยนะก็จะเน้นกระจกนะคะจะเฮ็ดคล้ายๆข้างหน้าจะเฮ็ดคล้ายๆเซเว่นนะคะทุกคนมีกระจกแล้ว ประตูก็เฮ็ดเลื่อนออกเลื่อนเข้านะคะ บ่เฮ็ดแบบบานพับนะคะเฮ็ดแบบกระจกเลื่อนนะคะทุกคน แต่ว่ากะงบไว้อยู่300,000นะคะคันแม่น แต่ว่าคิดว่าปีใหม่ฮอดปีใหม่ก็จะคงจะเสร็จสมบูรณ์นะคะทุกคน <laughs> วางแผนไว้แบบนี้นะคะ ถ้าเบิ่งนะคะว่า ร้านค้าของมาดามบ้านนอกนะจะออกมาดูดีหรือเปล่าจะสวยงามหรือเปล่าแต่ก็ต้องใช้เวลาล่ะค่ะก็วางแผนไว้ว่าก็คงจะบ่เกินปีใหม่นะคะทุกคนคือตอนปีใหม่นี่ก็จะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ซื้อของซื้อหยังเข้าร้านเปิดร้านนะคะ อยากเปิดร้านใส่ปีใหม่นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกคนนะคะที่ส่งกำลังใจมาให้มาดามบ้านนอกจนได้สร้างฝันได้ครึ่งทางแล้วนะคะเพราะว่าการเฮ็ดร้านค้านี่มันเป็นฝันของข่อยมาตั้งแต่นานแสนนานแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าบ้านข่อยน่ะติดวัดติดโรงเรียนนะคะใกล้นะคะใกล้ วัดใกล้โรงเรียน เวลามีการมีงานการแข่งกีฬาหรืออิหยังจั่งซี้นะคะ คนน่ะก็จะมาชุมนุมอยู่วัดอยู่โรงเรียนนะคะข่อยก็เลยคิดว่าถ้ามีร้านค้าอยู่ใกล้ๆโรงเรียนใกล้วัดนะก็จะค้าขายดีอิหยังซี้นะคะทุกคน แต่ร้านค้าในหมู่บ้านก็เยอะนะคะเขาก็ทำมาค้าขายดีนะคะคือร้านค้าในหมู่บ้านเนี่ยหลายๆร้านค้านะคะที่เขาค้าขายก็อยู่ได้นะคะทุกคน อันนี้ก็แล้วแต่ผู้บริหารผู้จัดการหรอกค่ะขึ้นอยู่กับคนคือเก่าล่ะค่ะถ้าคนขยัน แล้วก็ประหยัดก็ สามารถที่จะ เก็บเงินเก็บทองธุรกิจก็เจริญไวนะคะทุกคนข่อยก็หวังนะคะว่าลูกเต้าเหล่าหลานนะก็คงจะ สามารถเฮ็ดได้นะคะ การค้าขายอันนี้ก็ ขึ้นอยู่กับคนขยันหมั่นเพียรคือกันล่ะค่ะถ้าขี้คร้านถ้าเล่นถ้ากินจั่งซี้เฮ็ดจั่งใดก็ บ่รอดคือเก่าล่ะค่ะทุกคนมันก็แล้วแต่บุคคลคือว่าล่ะค่ะก็ แต่ว่าจั่งใดข้อยก็อยากสร้าง ไว้นะคะทุกคนอยากที่จะให้ ลูกเต้าเหล่าหลานนะมีอาชีพการงานนะคะ เพราะเขาได้ทำมาหากินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องนะคะทุกคน ค่ะแล้วก็มื้อนี้พ่อใหญ่ฝรั่งก็ โทรมาบอกข้อยนะคะว่ามื้ออื่นน่ะเรามีนัดฉีด วัคซีนป้องกันโควิดนี่ล่ะค่ะเข็มที่4ตอนบ่าย 2นะคะ ฉีดอยู่ในตัวอำเภอนี่ล่ะค่ะบ่ได้ไปในเมืองดอกงวดนี้ ข้อยก็เลยจะลาแล้วก็ไปรับเลามาฉีดวัคซีนเสร็จแล้วก็จะไปส่งจั่งค่อยสิมาทำงานต่อนะคะ ก็ แล้วก็ยังปวดหลังอยู่นะคะทุกคน บางมื้อก็ดีขึ้นบางมื้อก็ทรุดนะคะ แต่ว่า อาทิตย์หน้านะคะเราก็จะได้ไป สแกนอีกนะคะแล้วก็ไปตรวจเลือดอีกนะคะว่าค่าของเลือดเป็นจั่งใดจั่งซี้ล่ะค่ะทุกคน ก็ บ่รู้นะคะเราก็ว่าเลายังเจ็บปวดคือเก่าแต่ว่า หน้าตาเลาก็สดใสขึ้นนะคะเพียงแต่ว่า หลังเลาน่ะบ่หายนะคะทุกคนมีแต่ปวด แล้วมื้อนี้ที่เลาโทรมาหาข้อยบอกเรื่องสิไปฉีดวัคซีนมื้ออื่นน่ะเลาก็บอกว่า มื้อนี้ปวดหลายกว่าเมื่อวานนี้ว่าซั่นค่ะทุกคน ก็ บ่รู้นะคะว่าเลาน่ะเป็น อิหยัง <laughs> กันแน่ <laughs> แต่ว่าก็รอฟังหมอเบิ่งอีกนะคะเพราะว่าอาทิตย์หน้าเลาก็ได้ไป สแกนแล้วก็ ไปตรวจค่าของเลือดอีกนะคะ นี่แหละค่ะทุกคนเฒ่ามาแล้วก็คันเป็นก็หายยากนะคะ ก็มีตั้งแต่โรคภัยไข้เจ็บ ข้อยก็บ่รู้เป็นจั่งใดเมื่อยเมื่อยนะคะช่วงนี้ถึงบ่ได้ออกกำลังกายนำล่ะค่ะทำงานกลับมาห้องแล้วก็เมื่อยต้องนอนก่อนทุกเทื่อเลยล่ะค่ะนอนตื่นขึ้นแล้วจั่งค่อยมาอาบน้ำแล้วก็สินอนต่อ <laughs> ค่ะทุกคนคะมื้อนี้ข้อยก็สิขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะมื้อนี้มาอัปเดตเรื่องการเฮ็ดร้านค้าให้ทุกคนฟังนะคะเพราะว่ามีคนน่ะ อยากรู้นะคะว่าไปฮอดไสแล้วนะคะ ค่ะก่อนที่จากกันขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าจนนะคะสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย